ข้างบนของลูกข้างล่างก็เป็นของแม่ตรงนี้จะส่องมาที่บริเวณเตียงนอนของคุณแม่พอดีเลยเพื่อทำคลอดนะครับ
มันได้งีบแค่10 นาทีเองอะเหมือนเขาแบบฉีดแค่น้ำเกลือให้อะ
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราเก็บของจากที่บ้านนะคะ แล้วก็มาอยู่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องทำคลอดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะคลอดธรรมชาติได้อะก็คือเราก็จะคลอดที่ห้องนี้นะคะ อันนี้ก็ <laughs> นัดเขามา5โมงเขานัดมา5โมงเรามาถึง5โมง10นะคะ เดี๋ยวยุ้ยต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วเดี๋ยวพยาบาลเขาจะมามอนิเตอร์ตัวเล็กนะคะ ก็เดี๋ยวนี่อันนี้ก็จะเป็นชุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่บิง สามีเขาก็จะถ่ายให้ดูนะคะว่าข้างในเนี้ยมีอะไรบ้างค่ะ
โอเคครับอันนี้ก็เดี๋ยวให้คุณพ่อรีวิวนะครับเนื่องจากคุณแม่อยู่บนเตียงตรงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารีวิวอุปกรณ์ต่างๆภายในห้องกันเลยแล้วกันนะครับอ่างล้างมือตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีถุงมือ ทุกไซส์เลยอันนี้คือทุกไซส์เลย S M L คือพยาบาลมามือใหญ่มือเล็กแค่ไหนจะต้องมีแน่นอนถังขยะใบที่1นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับซ้ายมือจะเป็นเจลล้างมือนะครับขวามือก็จะเป็นสบู่ล้างมือแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น night light นะครับผมตัวเซนเซอร์ อากาศในห้อง แอร์อยู่ตรงนี้ที่อเมริกาแอร์จะเป็นฟาเรนไฮต์เนาะก็จะเป็น72ฟาเรนไฮต์ที่ตั้งไว้อุณหภูมิ ก็ประมาณช่วงประมาณ20กว่าองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเพิ่มความสว่างของไฟได้ถ้ากดปิด อันนี้กดปิดก็จะปิดทั้งห้องเลย นะครับเดี๋ยวลองกดเปิดดู ไฟก็จะสว่างทั้งห้องเลย ตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างมือมีน้ำร้อน น้ำเย็น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทิชชู่เช็ดมือนะครับ ซึ่งเป็นระบบ automatic ไฮโซหรูหรามากกับห้องพักระดับนี้นะครับอันนี้ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรที่เขาเอามาให้ ตรงนี้ถาตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไร ตัวห้องประตูเป็นแบบเปิดจากนี้ นะครับ ไม่มีคีย์การ์ดไม่มีอะไรทั้งนั้นก็เปิดปิดได้ตลอดเวลาไม่มีการล็อกด้วยนะครับ station ถัดไป ครับก็จะเป็น station ของ บอร์ดละวันนี้ชื่อคนไข้ชื่ออะไรนะครับแฟน ภรรยาผมชื่อยุ้ยนะครับ ห้อง 11 วันที่เข้ามาก็คือวันที่6เอ้ยวันที่ 4 เดือน 6 นะครับ ที่อเมริกาเนี่ยเดือนมันจะสลับกับวันนะครับ แล้วก็หมอชื่ออะไรดิกซิต nurse leader เคที่นะครับ แล้วก็ nurse ชื่อเจสสิก้านะครับ ชื่อ nurse เจสสิก้าเนี่ยจะทำงานตอนกลางวัน เฉพาะวันนี้ใช่ป่ะ วันนี้กับวันพฤหัสนะ แล้วก็เด็กชื่อไบรซ์นะครับ ลูกผมชื่อไบรซ์ แล้วก็ feeding preference เลือกเอาว่าจะให้นมแบบไหนก็คือให้นมผ่านทางหน้าอกแม่ก่อนนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างที่จะต้องรู้วันนี้ก็คือมี pain control happy and healthy อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ตรงนี้อีก station หนึ่งก็จะเป็น station ของเด็กที่กำลังจะเกิด ก็จะมีหนังสือข้อมือเด็กชื่อเด็กชื่อแม่เด็กอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอกสารต่างๆ ก็เขาเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยเลย คือเราจะคลอดกันในห้องนี้แหละ อีกอันหนึงก็คือจะเป็นตู้ใส่ของ ถัดมาอีก station หนึ่งอันนี้ไม่รู้จริงๆ มันคืออะไรนะพูดสิ
เวลาลูกเกิดมาใช่เราใช่ไหมคะตัวเล็กเกิดมาจากช่องคลอดอ่ะเขาก็ต้องเอาเด็กอะไปทำความสะอาดที่ตรงนั้นแล้วก็รักษาพวกอุณหภูมิของเขาให้มัน
อะไรดีๆ
อุณหภูมิดีๆอ่ะประมาณนั้นแหละแล้วก็ทำความสะอาดตรงนั้นเช็คอะไรลูกก็เช็คตรงนั้น
โอเคครับ station ถัดไปก็จะเป็น station ของอุปกรณ์ต่างๆละก็จะเป็น station คอมพิวเตอร์ จะมีคอมพิวเตอร์อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ จอมันจะเอียงตลอดเวลา มันจะเอียงซ้ายตลอด เพราะว่าคอมพิวเตอร์มันอยู่ฝั่งซ้าย มาดูจอฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้เอียงขวา เพราะว่ามันไม่มีอะไรนี่ทำไมมันเอียงขวา เดี๋ยวตั้งให้มันตรงก่อนอึบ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 ก็ตั้งตรงได้ดีกว่า โอเค ตั้งตรงได้นะครับ มาถึง station ตรงนี้ ก็จะมีชีพจรทั้งหมด2อัน เดี๋ยวมันเอียงนะ จอมันเอียง ข้างบนของลูกก็จะเขียน 150 ประมาณ 120ถึง150 ข้างล่างก็เป็นของแม่ 60ถึง90 แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น conception นะครับ
อืม
อธิบายสิกราฟข้างล่าง
กราฟข้างล่างเหรอคะกราฟข้างล่างก็คือเป็นการบีบตัวของมดลูกเวลามดลูกบีบตัวเนี่ยมันก็คือจะเป็นแบบเป็นฮิวขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าเป็นภูเขาขึ้นอ่ะแต่ถ้ามดลูกคลายเมื่อไหร่มันก็จะลงตอนนี้หลังจากที่วันศุกร์หมอมาตรวจปากมดลูกแล้วก็กวาดปากมดลูกให้นะคะดังนั้นก็คือไม่มีการอะไรเลยแต่ว่าวันนี้พอพยาบาลอ่ะเขามาตรวจมาปากมดลูกให้ก่อนที่จะให้ยาสอดเนี่ยเขาบอกเอ้ยมันเปิด1 เซนแล้วนะแต่คือไม่รู้สึกอะไรเลยอันนี้ก็จะเป็นตัววัดออกซิเจนเนี่ย ออกซิเจนปลายนิ้ว นี่ก็จะเป็นสายน้ำเกลือ ก็คือยุ้ยอ่ะมีติดเชื้ออะไร strepto B อะไรประมาณนั้นอะตรงที่ช่องคลอดกับตรง rectum rectum ก็คือ
มีเชื้อ
รูทวารแต่ว่าหมอบอกว่าจริงๆอ่ะ มันเกิดได้กับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ไม่ซีเรียสอะไร แต่ว่ามันซีเรียสตอนที่แบบว่าเด็กเกิดแล้วอะเขามีโอกาสที่จะติดเชื้อ แล้วก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้หลังจากเกิด วิธีแก้เขาก็เลยให้ยา ฆ่าเชื้อทางเส้นเลือด
พูดต่อเลย
ตัวที่ยุ้ยได้คือเป็นเพนิซิลลินนะคะ เขาจะให้ยาตัวเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะโดสต่ำๆอะเพราะว่ามันต้องให้จนถึงยุ้ยคลอดลูกเสร็จเลยอะแล้วก็พอยุ้ยมีเบาหวานเดี๋ยวเขาจะมาเจาะน้ำตาลปลายนิ้วทุกๆ4 ชั่วโมง แล้วตรงนี้เขาก็ติดที่ยอดมดลูกเพื่อจะดูว่าไอ้มดลูกอะมันมีตัวหรือเปล่า แล้วตรงสีฟ้าเนี่ยคือเป็นตัวที่วัดชีพจรของไอ้ตัวเล็ก
วัดหัวใจเด็ก อ๋ออันที่เห็นข้างบนเมื่อกี้ก็คืออันนี้คือมดลูกบิดตัว
เออ อ่าฮะ
แล้วอันนี้
ชีพจรไอ้ตัวเล็กตัววัดไข้นะคะเขาจะแบบเนี่ย ถูมาตั้งแต่หัวข้างนี้ถึงข้างนี้นี่ เออตัวนี้นะ อืม
วัดไข้
แล้วก็อันนี้เป็นตัววัดความดันอืม
อ่ะก็ station นี้ก็จบไปนะ station นี้ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าจะต้องเข้าห้องน้ำก็กดเรียกพยาบาลรีโมทกดเรียกก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้ ครับก็กดปุ่มนี้เรียกพยาบาลได้แล้วก็อันนี้เป็นรีโมททีวีด้วยหนึ่งในนั้นแล้วก็จะมีลำโพงตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ เชื่อมต่อกับทีวีตรงนั้นเลยเป็นรีโมทไม่หายแน่นอนครับ อันนี้ก็เป็นอีก station หนึ่งอันนี้ก็เป็นโต๊ะกินข้าวซึ่ง ไม่ได้ใช้ คนไข้ไม่ได้ใช้เลยคนที่เพราะว่าพอเขาขึ้นมาอยู่บนเตียงแล้วเนี่ยคุณแม่เนี่ยจะห้ามต้องงดข้าวงดน้ำกินได้แต่น้ำดื่มอย่างเดียว ห้ามกินแม้กระทั่งนมถั่วเหลืองก็ห้ามกินอะไรอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นแล้วก็จะอยู่บนเตียงอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ อันนี้มาถึง station ของผู้เฝ้าไข้หรือคุณพ่อเท่านั้นเองคุณพ่อก็จะมี station เล็กๆอย่างนี้ เตียงเล็กๆอย่างนี้นะครับไม่รู้มัน ทำงานยังไง เนี่ยมันมีตรงเนี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันมีไว้ทำไมไอ้ตรงนี้เอาไว้เก็บของมั้งอ๋อเอาไว้เก็บของแบบซ่อนมือถืออะไรเงี้ยเหรอเก็บ wallet อะไรเงี้ยเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นเตียงนอนสำหรับคุณพ่อคืนนี้นะครับเขาให้ผมมาแค่ผืนเดียวไม่มีหมอนขอได้เหรอ ขอหมอนได้นะครับแล้วก็ station นี้ก็เป็นอะไรที่ ชอบเหมือนกันตัวนี้จะเป็นเก้าอี้ สำหรับนั่งพัก ประมาณนี้ยืดขาได้แล้วก็เอนลงไปได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลอง คุณถือหน่อย นี่ครับก็เป็นเก้าอี้นะครับก็เอนได้ จริงๆนอนตรงนี้ก็ได้นะ นอนอย่างนี้ก็ได้ ไม่ต้องนอนเตียง น <laughs> อนอย่างนี้ไปเลย ส่วนนี้ก็เป็นถังขยะอีกถังหนึ่งที่นี่ถังขยะเยอะมากในห้องนี้มีถังขยะทั้งหมด4ถังนะครับไม่รวมห้องน้ำห้องน้ำเป็นอีก5ถังถังที่1ถังที่2ถังที่3ถังที่4แล้วก็ถังที่5อยู่ในห้องน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟที่ควบคุมไฟอันนี้คือควบคุม nurse นะก็คือสมมติว่าเวลาเรากดเรียก พยาบาลเสร็จปั๊บใช่ไหมพยาบาลจะต้องมากดปิดตรงนี้คือเขาไม่สามารถกดปิดจากที่เคาน์เตอร์เขาได้นะเขาจะต้องเดินมากดปิดตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็นอีกอันนึงที่เป็นรีโมทแล้วเฟี้ยวฟ้าวมากเลยก็คือว่าทุกๆห้องที่เป็นห้องคนคลอดนะครับคือที่อเมริกาเขาจะคลอดที่ในห้องที่เรานอนเลยนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีไฟข้างบนตรงนี้ซึ่งไฟตรงเนี้ยวิธีการควบคุมก็จะมาผ่าน ตัวรีโมทตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้จะส่องมาที่ตรงบริเวณเตียงนอนของ คุณแม่พอดีเลยเพื่อทำคลอดนะครับเดี๋ยวตอนทำคลอดจะมีพยาบาลมาทั้งหมด3คนพยาบาล2หมอ1แล้วก็สามารถเข้ามาดูในห้องได้ประมาณ2คนก็ทั้งหมดอยู่กันหมด5คนนะครับและส่วนนี้ก็คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะมีโถชักโครกอยู่ตรงนี้แบบลอยจากพื้นเลยนะ แล้วก็ จะมีสายดึง เรียกพยาบาลตรงนี้ อันนี้ก็มาตรฐานทั่วไปตามโรงพยาบาลจะมี2จุดด้วยนะตรงนี้ กับตรงนี้นะครับสิ่งหนึ่งเลยที่คุณแม่อาจจะไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพอคลอดเสร็จก็อาจจะไม่ได้อาบน้ำอะไรเท่าไหร่ก็มีห้องน้ำตรงนี้มาให้ นะครับห้องน้ำตรงนี้เอาไว้อาบน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นอ่างล้างมือล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ถังขยะอีกใบที่5นะครับถังใบที่5อยู่ตรงนี้มีผ้าเช็ดตัวมาให้2ผืน ครับ
ทุกคนหลังจากที่ทนปวดมาทั้งคืนนะคะ ตอนแรกเราได้เฟนตานิลโดสแรกเนี่ย โอ้โห หายเป็นปลิดทิ้ง แต่โดสที่2นี่คือแบบหลังจากที่ได้ คิดว่าเขาแบบมาฉีดน้ำเกลือเฉยๆอะ คือไม่ได้หลับเลยอะ คือปวด โอ้โห แล้วก็หลังจากนั้นพยาบาลก็เข้ามา1ชั่วโมงหลังฉีดใช่ไหม ก็ปวดอีกก็เลยแบบขอเขา แล้วก็ขอความคิดเห็นเขาว่า เอ๊ะ เราจะแบบ epidural ดีไหม แต่ก็คือเอา epidural ดีกว่า ไม่อยากทนไง ตอนนี้ 6:20 น.นะคะ
อ่ะพูดเลย
หลังจากที่เรา admit มา 5 โมงเย็นของเมื่อวาน วันที่ 4 มิถุนาเนาะ ตอนนี้ก็เป็น
ยังไม่ได้หลับเลย
วันที่ 5 มิถุนา มันได้งีบแค่ 10 นาทีเองอะ ก็คือหลังจากที่ได้ยาแก้ปวดใช่ไหม โดสแรก แล้วก็หลังจากนั้นก็คือโดสที่2 ก็คือเหมือนเขาแบบฉีดแค่น้ำเกลือให้อะ ไม่รู้สึกว่ามันลดปวดได้เลย ก็เลยตอนนี้ก็คือได้ epidural อะ เป็นยาชาที่เขา เอาเข้าไปตรงไขสันหลังอะ หมอมาทำให้ตอนนั้นเจ็บมาก ร้องไห้แบบ อู้ อย่างนี้เลย ตอนนี้ก็สบายแล้ว เขาว่ามันจะเข้าไปตลอด เข้าไปอัตโนมัติ เอาตังค์ให้ พยาบาลที่นี่ดีมาก ดูแลดีสุดๆ แต่ว่าหลังจากที่เราได้ epidural อะ เราจะต้องสวนสายปัสสาวะ แล้วก็ตรงขาเนี่ย ตั้งแต่ตรงท้องลงไปอะ จนถึงปลายเท้าอะ มันก็จะชา โอ้โห ก่อนที่จะได้ epidural นะ ปวดแทบตายเลย ตรงเนี้ยจะหักอยู่แล้วอะ
จับแรงเลยใช่ไหม
จับแรงอะ น้ำเกลือเขาก็ให้น้ำเกลือแบบในอัตราที่มันเร็วหน่อย เพราะว่าผลของไอ epidural มันจะทำให้ความดันต่ำ ก็ตอนนี้ก็สบายแล้ว เดี๋ยวจะหลับแล้ว
กี่โมง กี่โมง
I'm gonna hand you.